ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 266 รู้สึกขมขื่นยิ่งกว่ากินยาจีน อีหลิงทำไมเธอถึงมีการบ้านไม่รู้จบกับการสอบที่ไม่รู้จบอยู่ตลอดชีวิตฉันยังรู้สึกว่าการสอบเดือนที่2เพิ่งผ่านไปได้ไม่เท่าไหร่การสอบกลางภาคก็จะมาทำลายชีวิตฉันอีกแล้ว เมื่อนึกถึงผลการสอบในอีก2วันข้างหน้าหูเจียวเจียวก็หมดแรง หวังเซี่ยงจ้งมาส่งสมุดการบ้านคณิตศาสตร์คืนให้หูเจียวเจียวเมื่อได้ยินหูเจียวเจียวบ่นเขาก็รู้สึกรังเกียจ ทำอะไรไม่ได้ก็บ่นเป็นอันดับแรก คือหูเจียวเจียวนอนอยู่บนโต๊ะโดยไม่ขยับและหันไปหาหวังเซี่ยงจ้งตอนนี้เธอไม่แม้จะสนใจที่จะไปโต้เถียงกับเขา เมื่อหวังเซี่ยงจ้งส่งการบ้านให้กับเจียนอีหลิงเขาก็พูดกับเจียนอีหลิง บางคนก็อย่าลืมเดิมพันที่ทำไว้กับฉันนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าเธอทำการบ้านคณิตศาสตร์ของเธอผิดมากน้อยเท่าไหร่ฉันคิดว่าเธอควรยอมรับความพ่ายแพ้โดยเร็วที่สุด การบ้านของเจียนอีหลิงสามารถใช้คำว่ายุ่งเหยิงมาอธิบายได้ หวังเซี่ยงจ้งพูดจบก็ตั้งหน้าตั้งตารอดูสีหน้าหมดหวังของเจียนอีหลิง แต่สุดท้ายดูเหมือนว่าเจียนอีหลิงจะไม่ได้ยินเขา หวังเซี่ยงจ้งจึงพูดต่อไปว่าแกล้งทำท่าต่อไปเถอะ เจียนอีหลิงไม่สนใจหวังเซี่ยงจ้ง เมื่อหวังเซี่ยงจ้งไม่สามารถทำอะไรต่อไปได้เขาจึงได้แต่หันหน้าและเดินจากไป หูเจียวเจียวบ่นต่อไปว่าฉันอยากเล่นเกมอยากเป็นปลาเค็มตลอดเวลาไม่ใช่ว่าฉันไม่ชอบการเรียนแต่ความรักข้างเดียวมันเจ็บปวดเกินไปฉันรักที่จะเรียนรู้ แต่การเรียนรู้ไม่เคยเต็มใจที่จะมองกลับมาที่ฉันและรักฉันบ้างเลยสักนิดท้ายที่สุดฉันก็ไม่สามารถเปลี่ยนให้เขากลับมาหลงไหลฉันได้ทำไมฉันไม่ตื่นขึ้นมาก่อนหน้านี้และอยู่ให้ห่างจากการเรียน ดูเหมือนว่าหูเจียวเจียวจะได้รับความเจ็บปวดจากการศึกษาเมื่อเร็วๆนี้จึงเป็นแรงกระตุ้นให้เธอระบายความขุ่นเคืองออกมาในตอนนี้ราวกับว่าเธอกำลังอกหักจากพวกคนเลว หลิวเหวินก็อยู่ตรงนั้นถึงไม่ชอบเรียนเธอก็เล่นเกมไม่เก่งอยู่ดี หูเจียวเจียวยิ่งเศร้ากว่าเดิมพี่สาวเหวินฉันคิดว่าพระเจ้าส่งพี่มาทรมานฉันแน่เลยถึงแทงถูกใจดำฉันได้ทุกครั้งตอนนี้หัวใจของฉันคนนี้มันพรุนไปด้วยรูนับ1,800รูนั้นถูกพี่แทง ที่เหลืออีก200นั้น100ถูกเจาะโดยแม่ฉันกับอีก100ถูกครูเจาะ หูเจียวเจียวนอนฟุบอยู่บนโต๊ะไม่ยอมลุกขึ้น เจียนอี้หลิงพี่ชายเธอกำลังตามหาเธอ เพื่อนร่วมชั้นที่นั่งอยู่ใกล้ประตูห้องเรียนเรียกเจียนอีหลิง เจียนอีหลิงเงยหน้าขึ้นแล้วเหลือบริษัทมองไปที่ประตู เจียนหยุนน่าวถืออะไรบางอย่างในมือสีหน้าเขาดูประหม่าเล็กน้อย ในเวลานี้นักเรียนชั้นมัธยมปลายจำนวนมากกำลังดูเจียนอีหลิง หลังจากเหตุการณ์ที่แล้วทุกคนมีการถกเถียงกันเกี่ยวกับพี่น้องคู่นี้มานานและทุกคนก็ยังสงสัยเกี่ยวกับสถานะปัจจุบันของทั้งสองอยู่บ้าง ภายใต้การจ้องมองของนักเรียนเจียนอีหลิงเดินไปที่ประตู เจียนหยุนน่าส่งของขวัญให้กับเจียนอีหลิงยินดีด้วยขอแสดงความยินดีที่สอบมิดเทอร์มเสร็จ เจียนหยุนน่าไม่กล้ามองเข้าไปในดวงตาของเจียนอีหลิงโดยตรง กลัวเห็นความขยะแขยงในสายตาเธอ เจียนอี้หลิงเหลือบมองไปที่ของขวัญที่เขายื่นให้ตรงหน้าชะงักชั่วขณะแล้วยื่นมือไปรับ ขอบคุณ คำว่าขอบคุณทั้งสุภาพและใจดี เจียนหยุนน่าไม่สามารถบอกได้ว่ามีปัญหาอะไรหรือไม่แม้แต่น้อย แต่เขารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง เจียนอี้หลิงหันหลังเดินกลับไปที่ห้องเรียน เจียนหยุนน่ามองตามหลังของเจียนอีหลิงที่กำลังกลับไปที่ห้องเรียนความรู้สึกในใจของเขาขมขื่นยิ่งกว่ายาจีนที่เขาเคยกินมาก่อน เขาไม่สามารถพูดในสิ่งที่เขาเตรียมที่จะพูดกับเธอได้สักคำ เจียนหยุนน่าลังเลที่ประตูสักพักก่อนจะเดินจากไป เป็นปลาเค็มก็คือไม่อยากทำอะไรเลย ตอนที่ 267 เผชิญหน้ากันที่สตูดิโอวิดีโอ 1. นักเรียนในชั้นเรียนพิเศษของโรงเรียนมัธยมมีความรู้สึกที่ค่อนข้างคลุมเครือว่าความสัมพันธ์ระหว่างเจียนหยุนน่าวกับโม่ชือวินในชั้นเรียนของพวกเขานั้นดูแข็งกระด้าง แต่เนื่องจากเป็นเรื่องส่วนตัวนักเรียนส่วนใหญ่จึงไม่น่าด้านที่จะถามคำถามอะไรมากไปกว่านั้น มีเพียงชูชาเท่านั้นที่อยากรู้มาก ไล่ถามโม่ชือวิน โม่ชือวินบอกเพียงว่าหลังจากไม่ได้เจอกันนานความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ได้จืดจางลงไป ชูชายังตามมาถามอีกว่าภาพที่เธอโพสต์ลงในกลุ่มเพื่อนเมื่อคืนนี้เป็นของจริงหรือเธอไปถ่ายโฆษณาจริงๆ โม่ชือวินส่งโพสต์ไปในกลุ่มเพื่อนเมื่อวานนี้ว่ายืนอยู่หน้ากล้องมืออาชีพเป็นครั้งแรกฉันรู้สึกว่ายังประหม่าเล็กน้อยและฉันหวังว่าการถ่ายทำจะเป็นไปอย่างราบรื่น โม่ชือวินไม่ได้บอกชูชาว่าเรื่องนี้เกิดจากการจัดการของคู่รักที่เธอได้ช่วยไว้ โม่ชือวินนั้นมีภาพลักษณ์ที่ดีดูโดดเด่นและน่าถ่ายรูปมาก นายหญิงเฉียนมีเส้นสายกับแหล่งข้อมูลอยู่ในมือและเพื่อเป็นรางวัลแก่ผู้ช่วยชีวิตเธอแนะนำให้โม่ซือวินรับงานโฆษณาธรรมดา บางโฆษณาเน้นความสร้างสรรค์ไม่ขอใช้พวกดาราแค่หาคนที่เหมาะกับโฆษณาเท่านั้น และโม่ชือวินก็ได้รับโอกาสดังกล่าว นายหญิงเฉียนบอกกับโม่ชีวินว่าเธอไม่เพียงแต่จะได้รับค่าโฆษณามากมายแต่ยังช่วยแก้ปัญหาความยากลำบากของเธอและแม่ด้วยความสามารถของเธอเอง อีกทั้งเธอเองก็ยังมีโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิงอีกด้วย แน่นอนว่ามันเป็นแค่เพียงโอกาส น้ำในอุตสาหกรรมบันเทิงนั้นลึกมากและความเป็นไปได้ที่จะประสบความสำเร็จในการเข้าสู่ตลาดด้วยการถ่ายทำโฆษณานั้นต่ำมาก เธอได้รับยืนยันจากโม่ชีวินแล้วชูชาก็มีท่าทางอิจฉาชีวินเธอยอดเยี่ยมมากเธอยังเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายในขณะที่คนอื่นๆทำงานอย่างหนักออกกำลังการยะใช้เส้นสาย ยังต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะมีโอกาสถ่ายโฆษณา ฉันแค่โชคดีเท่านั้นโม่ชีวินสีหน้าเป็นปกติเธอไม่ได้นิ่งนอนใจเพราะเธอได้ถ่ายโฆษณา อย่าพูดแบบนั้นเธอพูดว่าโชคดีทำไมคนอื่นถึงไม่มีโชคแบบเธอบ้าง ฉันคิดว่าโชคเป็นส่วนหนึ่งแต่รูปร่างหน้าตาของตัวเธอเป็นหลัก ชูชาเอาแต่ชมเชยโม่ชีวิน บ้านเก่าตระกูลเจียนเจียนอยู่หมินปิดกั้นทางเจียนอีหลิง เจียนอีหลิงเดินอ้อมตัวเขาแต่เขาไม่ยอม เจียนอีหลิงไปทางซ้ายเจียนอยู่หมินไปทางซ้ายเจียนอีหลิงไปทางขวาเจียนอยู่หมินไปทางขวา น้องสาวสัญญากับพี่ชายหน่อยนะ เจียนอยู่หมินนั้นเพื่อที่จะทำให้น้องสาวตัวเองสัญญาว่าจะเป็นนางเอก MV เพลงใหม่ของเขาจึงเริ่มทำตัวหน้าด้าน ไม่เจียนอีหลิงยังไม่ยอมตกลง คำขอของเจียนอยู่หมินเกินความสามารถเธอ พี่ชายสอนน้องเองอย่ากลัวเลยพี่สอนน้องเอง เจียนอยู่หมินได้สอนน้องสาวถ่ายฉาก MV เรียบร้อยแล้วและเมื่อยิ่งคิดมากขึ้นเท่าไหร่เขาก็ยิ่งอยากทำให้เป็นจริงเท่านั้น ไม่ได้จริงๆเจียนอีหลิงแสดงไม่ได้ร้องไม่ได้เต้นไม่ได้ มันไม่สำคัญจริงๆถ้าน้องทำไม่ได้จริงๆพี่ชายของเธอจะคว้าตัวเธอและออกไปทันที พี่ชายคนนี้จะแอบเอาขนมมาให้เธอโอเค เจียนอีหลิงถูกย่าเจียนควบคุมเธอสามารถกินขนมหวานได้แค่หนึ่งครั้งในหนึ่งสัปดาห์ ดังนั้นเจียนอยู่หมินจึงใช้ขนมล่อเจียนอีหลิง เจียนอีหลิง แม้ว่าเธอจะชอบกินขนมแต่เธอก็ไม่ถึงกับที่จะยอมทำทุกอย่างเพื่อขนมสักชิ้น เธอไม่ใช่เด็ก แต่สุดท้ายเจียนอีหลิงก็ต้องยอมตกลงไปกับเขาในที่สุด เธอสัญญาเจียนอยู่หมินว่าจะไปกับเขา ไม่ว่ายังไงหากพวกเขาพบว่าเจียนอีหลิงไม่สามารถร่วมมือกับการแสดงได้พวกเขาก็จะปล่อยให้เธอกลับมา ตอนที่ 268 เผชิญหน้ากันที่สตูดิโอวิดีโอ 2. นัดเจอกันที่สตูดิโอสุดสัปดาห์เจียนอยู่หมินพาเจียนอีหลิงไปที่สตูดิโอและเริ่มบันทึก MV เพลงใหม่ บังเอิญที่วันนี้โม่ชีวินก็มากับบริษัทถ่ายทำละครโทรทัศน์เช่นเดียวกัน บริษัทละครโทรทัศน์รับถ่ายทำ MV เพลงใหม่ของจูปิเตอร์กับบริษัทที่รับหน้าที่ถ่ายโฆษณาโม่ชีวินในครั้งนี้เป็นบริษัทเดียวกัน ดังนั้นพวกเธอจึงมาปรากฏตัวในบริษัทภาพยนตร์และโทรทัศน์ด้วยกัน เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องบังเอิญล้วนๆ แม้ว่าพวกเธอจะอยู่มาในบริษัทเดียวกันแต่การบันทึกวิดีโอของทั้งสองฝ่ายนั้นจะแยกกันอยู่และไม่ส่งผลกระทบต่อกันและกัน และระหว่างทางไปห้องน้ำเจียนอีหลิงก็เดินไปเผชิญพบกับโม่ชือวิน เมื่อเห็นเจียนอีหลิงโม่ชือวินก็หยุด เจียนอีหลิงทำไมเธอต้องติดตามทำในสิ่งที่ฉันต้องการทำอยู่ตลอดทำไมเธอต้องสู้กับฉันด้วยโม่ชือวินถามเจียนอีหลิง เธอไม่เข้าใจความคิดของเจียนอีหลิง ก่อนหน้านี้เธอกับเจียนหยุนน่าวทำอะไรเจียนอีหลิงก็ต้องติดตามมาขัดขวาง ก่อนหน้านี้เธอเข้าร่วมการแข่งขันเคมีอีกฝ่ายก็ยังลงทะเบียนแข่งกับเธอและใช้กระทั่งอิทธิพลของครอบครัวในการโกงเอาชนะรางวัล เจียนอี้หลิงชำเลืองมองไปที่โม่ชือวินหันหน้าตั้งใจจะเดินหลีกอีกฝ่าย เธอไม่สนใจที่จะขัดแย้งกับโม่ชือวิน ถ้าเธอรู้ว่าโม่ชือวินจะถ่ายโฆษณาที่นี่ในวันนี้เธอก็จะไม่มา เจียนอี้หลิงรู้เรื่องที่โม่ชือวินรับถ่ายโฆษณาซึ่งมีอธิบายไว้ในหน้าหนึ่งของหนังสือต้นฉบับ ตามหนังสือต้นฉบับโม่ชือวินได้ช่วยนายหญิงของครอบครัวที่ร่ำรวยเมื่อ2 ปีก่อนนายหญิงคนนี้มีพื้นเพในวงการบันเทิงและมีเส้นสายมากมาย เพื่อเป็นการขอบคุณโม่ชือวินสำหรับบุญคุณที่ช่วยชีวิตเธอนายหญิงนี้ได้ปูทางสำหรับโม่ชือวินและอบอุ้มโม่ชือวินเข้าสู่เส้นทางวงการบันเทิง เจียนอีหลิงไม่ได้ตั้งใจที่จะแทรกแซงการดำเนินไปของพล็อตดั้งเดิมและไม่ต้องการมีส่วนร่วมในความสัมพันธ์ระหว่างโม่ชือวินและฉินชวน ทั้งไม่ต้องการก่อกวนความก้าวหน้าในอาชีพของโม่ชือวิน โม่ชือวินยื่นมือปิดกั้นทางเดินของเจียนอีหลิง เจียนอีหลิงแม่ของฉันไม่ได้เป็นคนรับใช้ของตระกูลเจียนอีกต่อไปและไม่มีเส้นทางที่จะมาบรรจบกันระหว่างฉันกับเธออีกแล้วทำไมเธอต้องตามกัดฉันให้ตายด้วย ในอดีตตอนนั้นเพราะว่าแม่เธอทำงานที่ตระกูลเจียน เธอต้องทนกับความยากลำบากและการดูถูกดูแคลนของเจียนอีหลิง แต่ตอนนี้เธอไม่มีเหตุผลที่จะต้องอดทนต่อการตามจิกกัดของเจียนอีหลิงอีกต่อไป เธอคิดมากเกินไปเจียนอีหลิงเฉยเมย ฉันก็หวังว่าฉันคิดมากเกินไปโม่ชีวินไม่เชื่อว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงเรื่องบังเอิญ เจียนอีหลิงไม่ได้อธิบายอะไรอีกเพียงเหลือบริษัทมองไปที่มือของโม่ชือวินที่ขวางหน้าเธอเอาไว้เปิดทาง โม่ชือวินกัดฟันและสุดท้ายก็เอามือออกไป เจียนอีหลิงเดินจากไปโดยไม่หันกลับมามองอีกครั้ง เมื่อการถ่ายทำเริ่มขึ้นเจียนอีหลิงใส่ชุดโกธิกโลลิต้า แม้ว่าเจียนอีหลิงจะตัวเล็กแต่ก็ไม่มีปัญหากับสัดส่วนร่างกาย หลังจากใส่กระโปรงโกธิกโลลิต้าแล้วเธอก็โชว์เรียวขาขาวยาว เมื่อเทียบกับกระโปรงสีดำแล้วผิวเธอก็ดูยิ่งขาวและบอบบางมากขึ้น และผมยาวที่มัดเป็นหางม้าในวันธรรมดาของเจียนอีหลิงก็สยายลงเช่นเดียวกัน ผมนุ่มยาวตกลงมาถึงเอวเธอ เธอสวมมงกุฎขนาดเล็กที่มีเพชรประดับอยู่ในแนวเอียง 45 องศาบนศีรษะ ทันใดนั้นเจียนอยู่หมินก็รู้สึกเสียใจที่ปล่อยน้องสาวให้มาถ่าย MV เจียนอยู่หมินมองไปยังผู้ชายคนอื่นๆในสตูดิโอยิ่งมองยิ่งไม่พอใจ เจียนอีหลิงคิดว่าการถ่ายทำน่าจะเป็นไปได้ไม่ดีแต่ผู้กำกับกลับไม่มีข้อกำหนดใดๆสำหรับสีหน้าท่าทางของเธอ เนื่องจากนางเอก MV เพลงใหม่ของจูปิเตอร์เขาอยากได้ภาพดักโลลิ การถ่ายทำจึงดำเนินไปอย่างราบรื่นโดยไม่คาดคิด ผู้กำกับ MV พอใจกับการแสดงของเจียนอีหลิงมาก เขาชมเชยครั้งแล้วครั้งเล่า ตอนที่ 269 มหาเทพ J10 1 หลังจากการถ่ายทำสิ้นสุดลงเด็ก 2-3 คนและสมาชิก 4 คนของจูปิเตอร์และเจียนอีหลิงก็มาพักผ่อนอยู่ด้วยกันในเล้า ลั่วสวินชักชวนให้ทุกคนเล่นเกม จากนั้นทุกคนก็โห่ร้องยินดีต่างพากันอยากเล่นด้วยกับเจียนอีหลิง มันหนวกหูมากเกินไป เจียนอยู่หมินไม่ลังเลที่จะต่อต้านเกมที่พวกนายเล่นมีแต่เลือดและความรุนแรงนั่นไม่ใช่แนวของน้องสาวฉัน เจียนอยู่หมินหยิบโทรศัพท์ออกมาเปิดเกมแต่งตัวผู้หญิงแล้วส่งให้เจียนอีหลิง น้องสาวน้องเล่นเกมนี้อย่าเล่นกับพวกนั้นพี่เติมเงินให้น้อง 20,000 เพชรในนั้นน้องสามารถซื้ออะไรก็ได้ตามต้องการ ลั่วสวินไม่ยอมพี่อยู่อย่าทำแบบนี้เกมแต่งตัวแบบนี้เสี่ยวหลิงก็ต้องอยู่คนเดียวสิมันหายากนะที่ทุกคนจะได้มารวมตัวกันแบบนี้แน่นอนว่าการเล่นเกมเป็นทีมร่วมกันมันสนุกกว่า สมาชิกอีก2คนก็พูดขึ้นใช่พี่อยู่เราต้องการพาน้องสาวอีหลิงมาเล่นเกมขี้เหนียวเกินไปก็ไม่ดีนะพี่ ใครขี้เหนียวฉันขี้เหนียวตรงไหน เขาจะไม่ยอมให้ไอ้พวกนี้เข้าใกล้น้องสาวเขามากเกินไป นี่ถือว่าขี้เหนียวแล้วเหรอ ลั่วสวินกล่าวว่าสหายพวกเรามาเปิดแล็ปท็อปแล้วไปที่เกมกันเลยดีกว่าส่วนพี่อยู่นั้นผมจะช่วยรั้งเขาไว้ ชี้ไปอย่างน้ำตาไหลลั่วสวินนายอยากจะมีชีวิตที่ดีอยู่อีกหรือเปล่า นายอยากจะรั้งพี่อยู่ไว้นายแน่ใจหรือว่าจะจับเขาได้ไม่ปล่อยเขาให้ไปทางอื่น อย่างที่ทุกคนรู้ร่างกายของลั่วสวินอ่อนแอที่สุดในบรรดา4คน งั้นก็ให้พี่เหยาไปแทนลั่วสวินรีบบูชายันคนที่สูงที่สุดและทรงพลังที่สุดในหมู่ทุกผู้คนเล่อเหยา เจียนอยู่หมินถูกปราบอย่างราบคาบด้วย1-3 ในตอนท้ายเขาก็ทำได้เพียงแค่ดูทั้ง3คนเปิดเซอร์ INVASION ตรงหน้าเจียนอีหลิงเกม FPS ที่ดูเดือดเลือดพล่านและน่ากลัว เจียนอยู่หมินเลิกดิ้นรนยอมรอมชอมและยอมให้เจียนอีหลิงเล่น ZERG INVASION กับเพื่อนทั้ง3เขาร่วมมือกับเจียนอีหลิงพร้อมที่จะให้เจียนอีหลิงเล่นเกมได้ทุกขณะ หากน้องสาวไม่กลัวเนื้อหาของเกมเขาจะชี้ชวนให้เธอเล่นต่อไปเพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะมีประสบการณ์การเล่นเกมที่ดี เจียนอยู่หมินถามเจียนอีหลิงว่าน้องสาวน้องมีบัญชีหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ใช้บัญชีของพี่ชายได้ ถ้าไม่มีน้องจะลงทะเบียนก็ได้เจียนอยู่หมินคิดว่าเจียนอีหลิงไม่มีบัญชี เจียนอีหลิงล็อกอินเข้าใช้บัญชีของเธอเอง ลั่วสวินถามชื่อบัญชีของน้องสาวอีหลิงคืออะไรเหรอมาเพิ่มเพื่อนแล้วจัดตั้งทีมกันเถอะ เจียนอยู่หมินชำเลืองไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเจียนอีหลิงแล้วตอบลั่วสวินว่า J10 หือลั่วสวินดูมีท่าทางประหลาดใจอย่างชัดเจนพี่หลู่ดูให้ดีซิมีสัญลักษณ์อื่นหรืออะไรอีกบ้างหรือเปล่า จะมีสัญลักษณ์อะไรอีกก็มีแค่ตัวอักษรภาษาอังกฤษ J กับตัวเลข10เท่านั้น เดี๋ยวก่อนพี่อ่านผิดที่หรือเปล่าลั่วสวินถามซ้ำแล้วซ้ำอีก เจ้าเด็กพวกนี้เกิดอะไรขึ้นกับพวกนายฉันไม่ได้บอกทุกอย่างชัดเจนแล้วเหรอนายไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำสามคำนั้นยังไงกันเหรอ น้ำเสียงเจียนอยู่หมินเจือปนไปด้วยความโกรธ ไม่ใช่อย่างนั้นพี่อยู่แน่ใจนะว่าเป็นบัญชีนี้บัญชีนี้เป็น ลั่วสวินรู้สึกแปลกใจขณะพยายามเพิ่มบัญชีนี้เป็นเพื่อน จากนั้นคำขอเป็นเพื่อนของลั่วสวินก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอของเจียนอีหลิง เจียนอยู่หมินเห็นคำขอเป็นเพื่อนจึงกล่าวว่าดูสินายไม่คิดว่าชื่อนี้หาง่ายจะตายช่างโง่จริงๆเจียนอีหลิงคลิกยืนยันรับเป็นเพื่อน ลั่วสวินเห็น J10 เพิ่มขึ้นมาในรายชื่อเพื่อนของเขา เขาทบทวนซ้ำอีกครั้งเพื่อให้มั่นใจย้ำเพื่อรับรองความถูกต้อง ว่าจะเป็นการเลียนแบบชื่อหรือ J10 ดั้งเดิม ตอนที่ 270 มหาเทพ J10 2 กระทั่งเขาดึงเจียนอีหลิงเข้าทีมแล้วลั่วสวินก็ยังคงมีข้อสงสัยเกี่ยวกับชีวิต ลั่วสวินเด็กอย่างนายทำอะไรอยู่ทำไมนายไม่เริ่มเกมเร็วหน่อยเมื่ออยู่ทำอะไรท่าทีรังเกียจที่เจียนอยู่หมินมีต่อลั่วสวินเหมือนแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวไม่มีที่สิ้นสุด ลั่วสวินถามเจียนอยู่หมินเจียนอยู่หมินพี่คิดว่ามีปัญหากับบัญชีน้องสาวของพี่หรือเปล่า ไม่มีปัญหาตัวละครเธอเหมาะสมกับภาพพจน์จริงๆของเธอ เจียนอยู่หมินพูดถึงตัวละครในเกมของเจียนอีหลิงที่เป็นเด็กสาวโลลิน่ารัก เจียนอยู่หมินไม่รู้ว่าโลลินี้ใจหวินเชิงและอยู่ซีได้ช่วยเหลือเอาไว้ เจียนอีหลิงเกือบเลือกตัวละครคุณลุงแล้ว ผมไม่ได้พูดถึงตัวละครในเกมลั่วสวินรู้สึกรำคาญเจียนอยู่หมินทำไมพี่อยู่จึงไม่เข้าใจมันเข้าใจขนาดนั้นเลยเหรอ เขาจะหาแฟนในอนาคตได้ไหมนี่ ช่างน่าเป็นห่วงจริงๆแล้วนายลังพูดถึงอะไรกัน ช่วยลองดูชื่อเสี่ยวหลิงให้ชัดอีกที ฉันดูไปกี่รอบแล้ว แล้วดู leaderboard ระดับภูมิภาคในหน้าเริ่มเกมหน่อย ทำไมฉันต้องไปดูอะไรบ้าๆนั่นด้วยเจียนอยู่หมินพูดขณะมองไปที่ leaderboard ของภูมิภาค ชื่อที่อยู่บนสุดนั้นสะดุดตามาก J10 เอเสี่ยวหลิงชื่อที่อยู่อันดับหนึ่งนั้นเหมือนกับชื่อของน้องเลย ลั่วสวินยกหน้าผากพี่อยู่พี่นี่เกินเยียวยาจริงๆเจียนอยู่หมินหยุดนิ่งสักครู่แล้วก็มีปฏิกิริยาเกิดขึ้นหลังจากนั้นน้องสาวน้องคืออันดับหนึ่งของตารางเหรอ อื้อเจียนอี้หลิงตอบด้วยน้ำเสียงเฉยมาก ไม่น้องบัญชีของน้องกลายเป็นอันดับหนึ่งในตารางได้ยังไง ฉันไม่รู้ เจียนอี้หลิงจำได้ว่าก่อนหน้านี้เธอเคยเป็นหมายเลข2เธอไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆถึงกลายเป็นคนแรกในตาราง กลายเป็นว่าที่อยู่อันดับหนึ่งของตารางอันดับไม่รู้ว่าหล่นลงมาตอนไหน ท่าทางของจูปิเตอร์ทั้งสี่คนสอดคล้องกันมาก อ่ะแฮมเอาล่ะไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นมากนัก เรามาเริ่มกันเถอะเจียนอยู่หมินกล่าว เจียนอยู่หมินเข้าใจว่ามีคนอื่นช่วยเจียนอีหลิงเพื่อให้บัญชีนี้มีอันดับสูง ไม่ว่ายังไงน้องสาวจะเล่นเกมยิงที่รุนแรงแบบนี้ได้ยังไงกัน จากนั้นลั่วสวินก็คลิกปุ่มเริ่มเกม เกมเริ่มต้นขึ้นและความคิดของเจียนอยู่หมินก็ถูกล้มล้างไปในทันที มีหน้าจอ pop-up โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อนร่วมทีมของคุณ J10 ฆ่าเซิร์กด้วยปืนไรเฟิล M416 และได้รับ 60 คะแนน เพื่อนร่วมทีมของคุณ J10 ฆ่าเซิร์กด้วยระเบิดและได้รับ 60 คะแนน คนทั้งสี่ห้องดูงี่เง่าไปในทันที เจียนอยู่หมินกำลังเฝ้าดูน้องสาวเขาใช้งานมือเล็กๆขาวๆสองข้างมือหนึ่งวางบนเมาส์และอีกข้างอยู่บนแป้นพิมพ์ การทำงานที่ยืดหยุ่นด้วยสองมือเยือกเย็นและสงบเงียบ ไม่เพียงแต่สิ่งที่เขากังวลก่อนเกมจะเริ่มไม่เกิดขึ้นแต่เซิร์กที่ถูกทรมานและถูกฆ่าก็ดูน่าจะเป็นกังวลมากกว่า หลังจากเกมจบลงทีมของพวกเขาก็ได้ที่หนึ่ง อีก3คนไม่ได้มีส่วนร่วมมากนักเจียนอีหลิงตัวคนเดียวกวาดพวกมันเกือบทั้งหมด ในที่สุดจูปิเตอร์ทั้งสี่ก็ยอมรับความจริงที่ว่าน้องสาวอีหลิงเป็นเซียนเกม อันดับหนึ่ง น้องสาวอีหลิงขอเกาะขาไปหน่อย น้องสาวอีหลิงพาพี่ไปให้ถึงจุดนี้หน่อยนะ น้องสาวอีหลิงยังขาดพี่ชายอีกคนเกาะข้อเท้าไปด้วยก็ยังดี เจียนอยู่หมินไม่ยอมชิวชิวชิวใครเป็นน้องสามอีหลิงของพวกแกนี่เป็นน้องสาวฉันต่างหาก ไม่เป็นไรถ้าคนที่บ้านจะเรียกแต่ถ้าเป็นสามคนนี้เขาไม่ยอมให้มาเรียกน้องสาวอีหลิงช่างไรยังอายนัก ในตอนนั้นทีมของพวกเขาก็ได้รับคำขอเข้าร่วมทีมผู้เล่นขอเข้าร่วมทีม โลลิในที่นี้หมายถึงเด็กหญิงน่ารักน่ารัก สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้